สวัสดีนะครับ ในคลิปที่แล้วเราพูดกันถึงเรื่องของการเอา line node มาต่อให้เป็นเส้นนะครับ คราวนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการสร้างให้กลายเป็น Surface ดูนะครับ เราจะลองง่ายๆอย่างนี้นะครับ เราอยากได้ Surface ทำนองนี้นะครับ ผมจะสร้างไฟล์ใหม่ นะฮะ เอาละ เริ่มต้นเลยเราก็ใส่เราต้องการ point node นะครับสองชุดแล้วกันนะครับผมก็ใส่ point node ลงไป นะครับสองตัว <coughs> เสร็จแล้วใส่ code block ไปนะครับ ผมใส่ code block ไปเป็นศูนย์ถึงร้อยนะครับ แล้วก็จำนวนสิบตัวแล้วกัน ต่อเข้ากับ x นะครับ ต่อเข้ากับ x สองข้างนี้นะฮะเอาละ ถอยในโหนดมานิดนึงจะได้มองเห็น นะครับ ตอนนี้เรามี เรามี point node สองอันนะครับ แต่มันซ้อนกันอยู่ เพราะนั้นเราจะแยก แยก y ออกมานิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใส่ number ไปตัวหนึ่ง number นะครับ ใส่สักสิบแล้วกัน แล้วก็เอาไปต่อกับ y นะครับ ของตัวที่สอง อ่าสักร้อยแล้วกัน จะได้ห่างมานิด โอเค เอาละทีนี้เราได้สองอัน ถัดไปเราจะกำหนดค่า z ให้มันมีความแตกต่างกันนิดหน่อย โดยที่ผมจะให้ค่า z เป็นครึ่งหนึ่งของ x กันลองดูนะครับ วิธีการก็คือผมใส่ โหนดหารไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอาค่า x ด้านนี้มาต่อนะฮะ ถัดมาเราก็หารด้วยสอง ใส่ number ไปอีกตัวหนึ่ง ใส่สองนะครับ ก็จับมาต่อ ผลที่ได้ผมก็จะได้เป็นระยะเป็นครึ่งหนึ่งของ x ผมจะลองเอาค่าตรงนี้ ไปใส่ในค่า z ของเส้นที่สอง นิดหน่อยนะครับ ค่า z เราจะเห็นว่าค่า z ตอนนี้มันสูงขึ้นนะครับ ผมจะลอง ถอยดูในกราฟนิดหน่อย ฮะเนี่ยสูงขึ้นอย่างนี้นะครับ เอาละ พอเราได้อย่างนี้เสร็จ เราก็จะขึงเส้นก็หากันเหมือนในคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ใส่ line node ไป by start point end point นะครับ แล้วผมก็จับเอา point นี้ไปใส่ใน start point นี้ไปใส่ใน end โอเค นี้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้เส้นแบบนี้ขึงมานะครับ ผมถอยไปดูในกราฟนิดนึงในกราฟิกส์ก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ เราได้ชุดของเส้น ชุดของเส้นนะครับ ถัดมาเราก็ จะลองดูซิว่าในเราจะอยากจะขึงเป็น Surface แน่นอน node มันคือ Surface นะครับ เราลอง search ในนี้ดูนิดหน่อย แล้วพิมพ์คำว่า Surface นะครับ สังเกตดูก็จะมี Surface สารพัดชนิดที่เรามาใช้ได้ ทีนี้ ตัวที่เราจะใช้ ใน นี้ก็คืออตัวที่เรียกชื่อว่า ByRuledLoft นะครับ ByRuledLoft ByRuledLoft ตัวนี้มันก็คือการที่เรามีเส้นหลาย ๆ เส้น แล้วให้มันขึง Surface ระหว่างเส้นเหล่านั้น เราจะเอามาใส่นิดหน่อย เอาละเราได้ ตัว Surface ByRuledLoft ตัวนี้นะฮะ สิ่งที่เราทำก็คือเราต้องการ cross section เข้าไปต่อ ความจริงตัวนี้มันคือ line ตัวนี้มันได้เป็นซีรีส์ของ line นะครับ เราก็จับมันไปต่อเลยนะครับ line เส้นนี้ก็อาจจะ เปรียบเทียบได้ว่าเราเรียกว่า cross section นะครับ ถ้าเราจับต่อไปที่นี่ เราจะสังเกตเห็นว่าเราจะได้ Surface นะครับ ผมกลับไปดูที่นี่นิดหน่อย เราก็จะได้ Surface แบบนี้ละ เห็นไหมฮะ ได้ Surface แน่นอนถ้าเราจะลองปรับขนาดดูนิดหน่อย เช่น อันที่สาม โอเค นะครับ เราก็จะได้ตัว ตัว Surface ซึ่งมีความเปลี่ยนแปลงไป นะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างของการสร้าง Surface ง่ายๆนะครับ ที่ Surface ที่เห็นเนี่ยมันเกิดจากการขึงด้วยเส้นตรง นะครับ เราจะมีคำถามว่าถ้าเกิดระหว่างนั้นมันกลายเป็นเส้นซึ่งซึ่งอาจจะมี curve หรือมีข้อต่อมากกว่าหนึ่งกรณีนี้เราก็ไม่สามารถจะใช้ ไม่สามารถจะใช้ line ได้แล้ว เราก็ใช้ตัวที่เรียกว่า polycurve นะครับ ผมจะลบอันนี้ทิ้งไป คราวนี้เราจะลอง ใช้สิ่งที่เรียกว่า polycurve นะครับ โดยที่ทำจุดควบคุมสัก สาม จุดก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเราจะสร้าง point นะครับ by coordinate เหมือนเดิมเลยนะครับ แต่คราวนี้ผมจะสร้างสัก สาม จุดแล้วกัน สามจุดนะครับ แล้วก็ผมจะใส่ code block เข้าไป นะครับ ใส่ code block ว่า ศูนย์ ถึง ร้อย นะครับ แล้วผมต้องการจำนวน สิบ ตัวนะฮะ เอาละแล้วเราจับไปต่อใน x แล้วต่อใน x ทุกตัวของ x นะครับ ตอนนี้มันมี สาม จุด แต่แน่นอนตอนนี้มันซ้อนกันอย่างเหมือนอย่างกรณีที่เราทำเมื่อกี้นี้ คราวนี้เราอาจจะให้มันแกน y มันต่างกันนิดหน่อยนะครับ ผมก็ทำแกน y มา สอง ตัวให้มันค่ามันต่างกัน เอาสัก ห้าสิบ กับร้อยแล้วกันนะครับ เราก็ใส่ number นะครับ number เข้าไป ตัวนี้สร้างสัก ห้าสิบละกันนะครับ เอามาอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ตั้งเป็นร้อย นะครับ เอาละเอา ห้าสิบ ไปต่อที่ตัวนี้ ร้อยไปต่อที่ตัวนี้ โอเค ผมถอยมานิดนึงนะครับ อันนี้เราก็จะได้ลักษณะที่เป็น coordinate ของ สาม จุดซึ่งห่างกัน เราจะทำค่า z คล้ายๆเมื่อกี้นี้นะครับ เราจะทำค่า z ตรงนี้ ให้มันขึ้นไปสัก หารส่วนสองแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ผมจะใส่โหนดหารมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาค่า x ตัวนี้มาใส่เหมือนเมื่อกี้แหละ นะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาค่า number มาตัวหนึ่ง number ตัวนี้ตั้งเป็นสักสองก่อนแล้วกันนะครับ ผมใช้สองนะครับ จับไปหารนี้นี้ เสร็จแล้วผมเอาค่านี้ไปปลั๊กกับ z ของตัวสุดท้ายก็คือตัวนี้นะครับ เพื่อให้มันเป็น curve แบบนี้ ทีนี้ถ้าเราสังเกตดูง่ายๆนะครับผมจะลองกดไปดูที่กราฟนิดนึงนะฮะ เราจะเห็นภาพประมาณนี้นะฮะ เราจะลองเล่นกับ ค่า z ของตัวกลางนิดหน่อยนะครับ โดยที่สมมติว่าค่า z ของตัวกลาง ผมจะจัดโหนดนิดหน่อยนะครับ ขยับมาหนีนี้มันไปนิดหน่อย ค่า z ของตัวกลางเนี่ย ผมอยากจะลองใช้ sin มาเล่นดูนิดหน่อยนะครับ เราใส่ sin เข้าไปตัวนึง ครับ sin มาใส่ นะครับ แล้วก็สร้าง code block มาคุมองศานะครับ ผมจะตั้งตั้งแต่ ศูนย์ถึงสามร้อยหกสิบแล้วกัน แล้วก็ให้มันมี สิบ ไว้ก่อน คือเราต้องการองศาจำนวน สิบ ตัวเหมือนกันป้อนเข้าไป เราจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ผมได้ค่าของค่าของไซน์มานะครับ มันอาจจะน้อยไปหน่อยนะฮะ บางทีมันน้อยจนกระทั่งมันไม่เกิดความแตกต่าง เราลองดูง่ายๆ ผมจับตัวนี้เข้าไปปลั๊กกับค่า z สังเกตดูนะครับ เส้นมันมีการขยับตัวนิดหน่อยแต่น้อยมากนะครับ เพราะว่า value ที่ได้จาก sin มันน้อย เพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีง่ายๆ คือ เราก็คำนวณมันก่อน นะครับ โดยการเพิ่มไปสักนิด ผมจะเอาโหนดคูณมาใส่ แล้วผมเอาค่าของ sin มาใส่นี่นะครับ ตัวคูณเนี่ย ถ้าเราอยากจะรอให้มัน variation ได้ คือปรับแต่งได้ ผมจะใส่เป็น เป็น number แล้วกัน เดี๋ยวผมดึงตัวนี้หลบไปนิดนึงนะครับ เพื่อแยกให้เห็นชัดๆว่าอะไรอยู่ที่ไหน เอาล่ะ ผมใส่ slider มาตัว slider นะครับ เอาล่ะ ผมอาจจะตั้งค่าสักเอ่อเป็น ศูนย์ ถึง สัก สิบ ไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราเข้าไปแก้ทีหลังนะครับ ก็ต่อนี้เข้าไป ทีนี้เวลาปรับแต่งเราจะสังเกตเห็นว่าถ้าผมปรับค่าตรงนี้นิดหน่อย เราจะเห็นว่ามีตัวเลขตรงนี้ซึ่ง ตัวเลขนี้มันเพิ่มขนาดขึ้นนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ไปปลั๊กกับค่า z โอเค เราจะลองปรับตัวนี้ดูนะฮะ สังเกตดู node ตรงกลางเห็นไหมฮะ ผมจะลอง pan นี้หลบไปนิดนึง อันนี้หลบไปนิดนึงนะครับ เอาละทีนี้เวลาที่ผมปรับค่าตัวนี้นะครับ ปรับค่าเห็นไหมฮะ แต่ตอนนี้จำนวนองศามันยังไม่ค่อยมากนะครับ ผมอาจจะลองแก้นิดหน่อยจาก สามร้อยหกสิบ ผมอาจจะเปลี่ยนเป็นสัก เจ็ดร้อยยี่สิบ สังเกตดูนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ เพื่อให้องศามันเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาผมปรับค่านี่มันก็จะมี variation มากขึ้น หลังจากปรับเสร็จนะครับ เราก็จะมาต่อเส้นจุด สาม จุดนี้นะครับสามชุดอันนี้เข้าหากัน โดยใช้ polycurve นะครับ แล้วก็ polycurve by point นะครับ ทีนี้ polycurve by point อย่างที่อย่างที่ผมเคยทำให้ดูไปแล้ว ก็คือว่ามันต้องการชุดของ point ซึ่งตอนนี้เรามีแยกกันอยู่ สาม ชุดนะครับ วิธีการก็คือแน่นอนเราก็ใช้ list create ใช่ไหมครับ list create list create ที่เราต้องการคือ list create จำนวน สาม ชุดนะครับ แล้วก็ต่อ point นี้เข้าไป ต่อ point นี้เข้าไป ต่อ point นี้เข้าไป ผมจะได้ list จำนวนหนึ่งนะฮะจะเห็นว่าแต่ละอันเนี่ย ตอนนี้ผมมีทั้งหมด ถ้าสังเกตดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์นิดหนึ่ง สังเกตดูนะครับ ผมมี list แต่ละอันเนี่ยมีอยู่ สิบ จุด แล้วก็มีทั้งหมด สาม รายการ ศูนย์ หนึ่ง สอง เห็น list ตรงนี้นะฮะ เอาละโอเคนะครับ แล้วก็ทีนี้ผมก็เอาไปต่อกับ point เอา list ที่ได้ไปต่อกับ point แล้วได้เส้นนะครับ ได้เส้นโยงนะครับ ทีนี้ถัดไปเราจะสร้าง surface นะครับมี surface อะไรให้เราเล่นบ้างนะครับ ถ้าเราดูใน surface นะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อกี้ก่อนหน้านี้เราใช้ ByRuledLoft ไปนะครับ มาลองอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งเราเรียกว่า ByLoft จริงๆ แล้วมันต้องการข้อมูลเหมือนกันนะครับ คือ cross section นะครับ แต่ว่าตาม manual เนี่ยเขาก็บอกว่าตัวที่ได้จาก ByLoft เนี่ยมันให้ภาพซึ่ง smooth กว่า เราลองดูอันนี้ไปก่อนแล้วกัน ว่าเป็นยังไง จับต่อกันเลยนะครับ เราได้ surface ไหมครับ เราได้ surface แล้ว นี้ถ้าเราสังเกตดูพอเราได้ surface แบบนี้ ถ้าผมจะลองปรับค่าตัวคูณนะฮะเสร็จแล้วเราลองปรับองศานิดหน่อย ผมเปลี่ยนจาก เจ็ดร้อยยี่สิบ เป็นสัก พันสี่สิบแล้วกัน โอเค นะครับ curve มันก็จะเหลือแต่จริงๆ ถ้าจะให้ดีจุดมันต้องมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมลดลงไปเหลือ สามร้อยหกสิบ ก่อนแล้วกัน โอเคนะครับ แล้วก็ลองปรับ ค่าของความโก่งดูนะครับ อันนี้เราก็ปรับได้ นะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าค่าความโก่งนี่ตัวคูณมันน้อยไปเราเพิ่มตัวคูณก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูที่ curve นี้นิดหนึ่งนะครับนะแล้วก็ได้ curve เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะได้ curve ที่ซับซ้อนกว่าตัวอย่างแรกเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็น เทคนิคหรือวิธีการอย่างหนึ่งในการสร้าง Surface ใน Dynamo นะครับ นี่เราจะเริ่มเห็นว่าข้อมูลมันมีข้อมูลในรูปของ list เนี่ยมากขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปหน้าเนี่ยเราจะวกกลับไปทำความเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับ list ใน Dynamo นิดนึงก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ